สวัสดีค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะพบพ้อกัน Madam Doi คือเก่าค่ะพี่น้องว่าบางต้นไม้ ช่วงหน้า หน้าหนาวเนาะค่ะเพิ่นก็สิบ่มีดอกบ่มีใบบ่มีหยังนะคะเด้อค่ะ ก็สวยไปอีกแบบเนาะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็แดดกำลังดีค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิเข้าหน้าร้อนนะคะ ช่วงหน้าร้อนต้นไม้พวกนี้เพิ่นก็สิฟื้น นะคะเพิ่นกำลังสิมีดอก กำลังสิอั่น อันเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเป็นแหลมๆออกมาเนาะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ค่ะต้นไม้ เนี่ยค่ะเพิ่นกำลังสิ เริ่ม เริ่มแตกดอกแตกใบแล้วค่ะพี่น้องค่ะ จากต้นไม้ที่ ที่แห้งเหี่ยวที่ตายๆก็สิเป็นมีดอกมีใบนะคะ แล้วตรงนี้ก็สิเป็นสถานที่น่าจะเป็นโรงแรมหรือว่าคอนโดหรือว่าเป็นห้องเช่านะคะ เพราะว่ามันเป็นสิมีตลอด มีอั่นหม้องจอดรถให้ นะคะ สวยมากๆเลยค่ะมื้อนี้ท้องฟ้าสวยมากๆและตรงนี้ก็ ก็อาจจะเป็น shop นะคะ สิเป็น shop ไอ้ ขายเสื้อผ้านะคะ มองข้างจากข้างนอกไปเด้อมันไม่ได้ออกไปข้างในนะคะก็สิมองข้างนอกนะคะ ตรงนี้สวยมากๆเลยตรงนี้นะคะบ้านสีเหลืองๆเนี่ยทางสวีเดนเพิ่นก็สิ เพิ่นสิมีบ้านสีเหลืองๆนะคะ พี่น้องคะเอาหน่วยอาจสิมาย่างดูแต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาให้ชมบรรยากาศอัน ก่อนอัน อ่าใบไม้ผลิเนาะค่ะก่อนที่สิมีบรรยากาศ แห้งเหี่ยวนะคะแห้งเหี่ยวเดี๋ยวทักทาย Madam Doi ก่อนนะคะ ดูค่ะอยู่เบิ่งบรรยากาศวังแฮรานะคะแวงวังแฮรา เดี๋ยว Madam Doi ก็สิได้ขึ้นเหนือสิ้นเดือนนี้นะคะ แล้วก็ โอ้ยบรรยากาศเด้อค่ะท้องฟ้า Madam Doi ก็สิได้ขึ้นเหนือไปหาสามีนะคะว่าที่นี่สิไปต่อวีซ่านะคะแล้วก็ อาจจะได้อยู่ภาคเหนือแล้วก็สิบ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะทางภาคเหนือก็สิงามอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะอยู่นี่ก็สิบ่มี snow นะคะบ่มีหิมะแต่ว่าภาคเหนือทางภาคเหนือของเราก็ยังสิมี snow แล้วก็หิมะอยู่ตลอดนะคะ บ่บ่ บ่หาย หิมะบ่ได้บ่ละทันได้ละลายนะคะทาง snow ของภาคเหนือนะคะดูค่ะตรงนี้อาจจะเป็นสถานที่ โอ้ นี่ค่ะ กำลังสิเข้าหน้าร้อนของทางเนี่ยทางภาคใต้หรือว่าภาคกลางนี่เพิ่นเพิ่นสิร้อนก่อนนะคะเพิ่นสิเพิ่นก็สิร้อน ร้อนก่อนทางทางภาคเหนือนะคะทางภาคเหนือเพิ่นก็สิเดือน มีนาเมษาพฤษภาพฤษภากำลังสิละลายค่ะอีกประมาณสองเดือนถึงสิละลายนะคะ snow แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นเพิ่นบ่ค่อยมี snow เห็นบ่ค่ะขาวๆนี่ค่ะคือ snow เนาะน้ำแข็งนะคะอาจจะมีอากาศเย็นๆอยู่อากาศยังเย็นอยู่ค่ะแต่ว่าเห็นบ่มีหิมะนะคะมีมีแค่นิดหน่อยนะคะที่เห็นแต่ที่สวีเอ่อสวีเดนภาคเหนือที่อ่าลู่เหลียว Madam Doi อยู่ภาคลู่เหลียวนะคะผู้หญิงคนนี้เหมือนคนไทยเดียเลยน่าจะใช่ <laughs> เออ ก็มีคนไทยอยู่นะคะ น่าจะเป็นคนไทย ชาวไทย อ่า เนี่ยค่ะ Madam Doi กำลังจะไปซื้อของเนาะ เนี่ยค่ะ ดูท้องฟ้าพี่น้องคะ อืม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะคะ พี่น้องคะ Madam Doi ก็อาจจะบ่ได้เฮ็ดคลิป อยู่นี่ก็สิค่อยไปเฮ็ดอยู่ภาคเหนือนะคะค่อยไปเฮ็ดคลิปภาคเหนือเนาะ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมา ให้พี่น้อง ย่างมานำกันนะคะเป็นหมู่ Madam Doi เนาะค่ะก็สิเว้าแวะๆไปให้ฟังนะคะก็สิเว้าไปให้ฟังแหน่แล้วก็เฮ้ยตรงนั้นมันเป็นน้ำ ฝั่งตรงข้ามนะคะ เป็นแม่น้ำตัวนี้ อ๋อเขาไปเดินนะคะ Madam Doi บ่เคยไปย่างเลย เอ้ย มันเป็นแม่น้ำข้างล่างนะคะ นู่นพี่น้องคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวพาพาพาเดินเลาะนะคะ พาเดินชม แต่ว่า แต่ว่าหม้องนี้วังแฮลาแล้วก็ อยู่ข้างบนนี่มันเป็นอันสถานที่ท่องเที่ยวของเพิ่นนะคะ แฟอันหมู่พาไปย่าง แต่ว่าไปตอนกลางคืนก็บ่ได้เห็นบรรยากาศนะคะ บ่ได้เห็นบรรยากาศของ อ่าสถานที่ท่องเที่ยวเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหน้าหนาวอยู่แล้วก็ถ้าเป็นหน้าร้อนก็สิเป็น อืม มี Starbucks ด้วย Starbucks นะคะ แล้วก็สิเป็นปั๊ม โอ เค คิว เอส <laughs> นะคะ ก็สิเป็น อ่า เท้านะคะ เท้าน้อยๆเนาะ อยู่นี่ก็ยังยังดีค่ะ ที่มีเท้ามีหมู่บ้านให้ ได้ไปซื้อกับของกับข้าวนะคะ ส่วนมากก็สิบ่มีช็อปแบบบ้านเมืองไทยเรานะคะ ก็สิมีตั้งแต่พวก ร้านสรรพสินค้าแบบ อีกาก็คือ บิ๊กซีโลตัสน้อยเราจั่งซี้นะคะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะมื้อนั้น Madam Doi ก็สิไลฟ์สดขึ้นมาคือกัน มาถึงนี่แหละค่ะก็ตัดปั๊บเลย <laughs> แล้วทีนี้ก็สิอัดวิดีโอนะคะ อัดให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ ก็เป็น town เล็กๆนะคะ ที่ไม่ค่อยมีอะไรเลยเนี่ย เออหนุ่มน้อยกับสาวน้อยเพิ่นย่างมาเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง คอนโดเพิ่นเนาะ อพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์เพิ่นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็แล้วเราก็สิเดินสุดประมาณเนี้ยค่ะก็บ่ บ่ได้ไปเดินไกลๆเนาะ คนก็บ่ค่อยหลายปานใด แต่ก็ ก็ยังมีให้เห็นอยู่เนาะค่ะ สาวสวนสวยมากๆ เนี่ยค่ะ <laughs> ไง น้องน่าจะเป็นลูกครึ่ง เนี่ยค่ะ ก็จะมีร้านข้างในก็จะเป็นร้านสรรพสินค้าร้านขายของสดร้านร้านขายอาหารเหมือนกันนะคะ จะมีสองร้านนะคะ แฮมช็อปนะคะ แล้วก็มีอีกานะคะ อีกานี่เห็นบ่นี่ I C A ก็คือ E ตัว I ก็คือตัว E อีกาซูเปอร์ช็อปนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะเนี่ยค่ะ แล้วก็ก็สิเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว Madam Doi สิพาเข้าไปเบิ่งว่ามันมีคล้ายๆกันนะคะกับบ้านเฮาก็สิมีเนื้อมีหมูมีผักมีไก่มีของฟิตนะคะเนี่ยค่ะกับบรรยากาศเมืองบ่ได้ใหญ่มากมายนะคะแต่มีคนออกมานั่งตากแดดคุณยายนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งนะคะ ว่าอีกามันมีอหย่างแหน่ลาดลาดลาดนี่นี่ค่ะ อืมขี้ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ มายามใดก็มาชมแต่ดอกไม้เพิ่นงาม <laughs> ดูดูดูอาจจะเป็นดอกไม้ทิวลิป ดอกทิวลิปนะคะ ดอก อ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่า ดอกอะไรอ่ะจำไม่ได้ เนี่ยค่ะ กุหลาบกุหลาบนะคะ ทิวลิปก็อยู่ประมาณเก้าสิบเก้าโครนประมาณสามร้อยเกือบสี่ร้อยนะคะ ดอกกุหลาบก็จะอยู่ประมาณสองสามประมาณเกือบสองร้อยบาทนะคะกำหนึ่งเนาะถ้าเป็นตีเป็นเงินไทยนะคะ ดูค่ะ สวยงามนะคะ ก็จัดไว้เรียบร้อยแล้ว เราสั่งซื้อได้เลย ตรงนี้ก็อุ้ยดอกจริงนะ ไม่ใช่พลาสติกนะคะ ของดอกจริงนะเนี่ย สวยงาม ดอกนี้ดอกอะไร ดอกจริงค่ะ ไม่ใช่ดอกพลาสติกนะคะ ดูค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเนาะอ่าทิวลิปนะคะ ค่ะ
Behövs inte.
ส้ม อืม ข้างในก็จะมีอย่างเนาะสับดูค่ะ อ่า jordgubbar นะคะ jordgubbar ก็คือสตรอเบอรี่เนาะสตรอเบอรี่อ่านี่ค่ะที่ Madam Doi ไปเก็บกับเด็กน้อยนะคะเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เนาะนี่ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ว่าเป็นบลูเบอร์รี่ป่าพี่น้องคะเห็ดแชมปิญองนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นโซนผลไม้แล้วก็โทเมตเนี่ยค่ะ ผลไม้สดอาหารสดนะคะ ก็เยอะแยะนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ พี่น้องคะก็นะคะ ไปเบิ่งค่ะ ก็เกือบมีเกือบทุกอย่างนะคะ มีเกือบทุกอย่างเลยพี่น้องค่ะ อืม แตงนะคะ Madam Doi จะซื้อแตงซื้อนี่ไปไหว้พระ จะพาเพื่อนๆไปเดินชมก่อนนะคะ ไปเดินชมนะคะ ว่ามีอย่างไรนะคะ ในนี้ก็จะมี อาหารก็จะมีเนี่ยค่ะ พวกไก่พวกอย่างนะคะ อาหารที่บ่แช่แข็งอาจสิราคาแพงกว่าอาหารแช่แข็งนะคะ พี่น้องคะ เป็นธรรมเนียมเนาะ เป็นปกติของเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมู เนื้อหมูโลละ เนื้อหมู ตัวนี้นะคะ หกสิบเก้าโคนนะคะ ก็จะประมาณร้อยห้าสิบนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ประมาณ ประมาณกันนะคะ เนี่ย สี่สิบเก้าโคน ร้อยห้าสิบ ประมาณร้อยห้าสิบนะคะ แต่สำหรับบ้านเพิ่นก็สี่สิบเก้า ตีซะสี่สิบเก้าบาท ต้องตีไปว่าสี่สิบเก้าบาท เพราะว่าเงินเดือนเพิ่นเดือน เดือนหนึ่งก็สองหมื่นนะคะ เพิ่นซื้อหมูได้เนี่ยค่ะ แพ็คเนี่ย สี่สิบเก้าบาท สี่สิบเก้าโคนนะคะ ก็ถือว่าค่าครองชีพเพิ่นอาจสิถูกนะคะ เราอย่าไปตีเป็นราคาเงินไทยนะคะ เห็นบ่คะ หมูตัวนี้แค่ห้าสิบเก้าโคนนะคะ ห้าสิบเก้าโคนค่ะ มันเป็นปีเป็นเงินเพิ่นก็บ่แพงนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเงินเฮ็ดงานได้มื้อละเป็น เป็นพันๆบาท ละพันโคนต่อมื้อนะคะ ดูค่ะ ก็จะมีไส้กรอกมีเนื้อนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้เนาะ เห็นไหมคะ เนื้อ เนื้อหมู ห้าสิบเก้าโคนนะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะ ไอตัวนี้มันจะนะ เขาเรียกอะไรอะสัน อ่า ดูค่ะ บ่แพงนะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ อืม ฮอทดอก ยี่สิบสองโคนนะคะ มีชีส มีแฮม อืม ฝั่งนี้ก็จะเป็นนม พวกอาหารพวกนี้นะคะ พี่น้องคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็สิยาวเนาะพี่น้องคะ คลิปนี้ยาวเติบ สิ สิ สิเวียนหัวกับ Madam Doi นะคะ เดี๋ยว Madam Doi สิซื้อกับข้าวนะคะ ซื้ออาหารไปฝาก ไปเฮ็ดทำกินนะคะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ ลาไปก่อน อำลาพาจากพี่น้องไปก่อน สวัสดีค่ะ